สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส สี่ ปี หกสาม แล้วก็งบการเงินทั้งปี หกสาม ของหุ้น BBL หรือว่าธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้งบผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกสาม ของหุ้นในกลุ่มธนาคารก็น่าจะออกมาเกือบจะหมดทุกๆธนาคารแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็ลืมเข้าไปอัปเดตเนาะ ก็อัปเดตมาแค่ สอง ธนาคารเท่านั้นเอง วันนี้นะครับก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปดูงบการเงินของหุ้น BBL วันนี้ก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเข้าใจว่างบการเงินของหุ้น BBL ก็น่าจะแย่ที่สุดในกลุ่มแล้วหรือเปล่านะครับ ด้วยความที่กำไรของไตรมาส สี่ ปี หกสาม นะครับ Q on Q ก็ลดลงมานะครับ เกือบครึ่งเลย Year on Year เนี่ยลดลงไปเกินครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบผลประกอบการของทั้งปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง นะครับ กำไรก็หายไปทั้งครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงหนี้ เอ็น พี แอล นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปี หกสอง เนี่ยอยู่ที่ระดับ สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ เราไปดูที่รายได้รวมนะของไตรมาส สี่ ปี หกสาม นะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านบาทคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งสาม ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส สาม ปี หกสาม นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบจุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ล้านบาทกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาส สี่ ปี หกสอง นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดสามสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สี่บาทสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q นะครับ ก็ลดลงมา สามสิบเก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Year on Year นะครับ ก็ลดลงมา หกสิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็พบว่ากำไรสุทธิของไตรมาส สี่ ปี หกสาม ก็ลดลงมาทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ ซึ่งก็ลดลงมาเกินครึ่งเลยนะครับ ในส่วนของ Year on Year จริงๆ Q on Q ก็ลดลงมาเกือบครึ่งเหมือนกันนะครับ ขาดอีกแค่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น โดยภาพรวมแล้วนะครับ งบผลประกอบการของหุ้น BBL ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับในปีนี้ ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม แล้วก็ไตรมาสล่าสุดนี้แล้วนะครับ คือกำไรสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยก็ลดลงมาทั้ง Q on Q ทั้ง Year on Year เลยนะครับ จะมีแค่ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ไตรมาสสามเนี่ยที่กำไรแบบ Q on Q ของเขาก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอมาดูในส่วนของ Year on Year นะ กำไรสุทธิในไตรมาสสามก็ยังลดลงมาอยู่นะครับ ซึ่งก็ลดลงมาประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม มันก็เลยส่งผลมาที่ในไตรมาสสี่ปีหกสามนั่นเองนะ ก็เลยทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ลดลงมาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบผลประกอบการของปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง เราก็จะพบว่าในส่วนของรายได้รวมนะครับ ในปี หกสาม เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ เก้า บาทต่อหุ้น ส่วนงบผลประกอบการในปี หกสอง นะครับ ในส่วนของรายได้รวมเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์สาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ สามหมื่นหกพันสองร้อยสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ สิบแปด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการทั้งปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิในปี หกสาม นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี หกสอง อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าลดลงมาเกินครึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ก็อย่างที่บอกครับ อย่างในปีนี้เนี่ยงบผลประกอบการของหุ้น BBL นะครับ ในปี หกสาม เนี่ยก็ถือว่าออกมาไม่ค่อยดีทั้งปีเลยนะครับ ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งจนถึงไตรมาสล่าสุดนี้ ซึ่งถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้ของตัวบริษัทที่เกิดขึ้นในปี หกสาม นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรจากดอกเบี้ยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากค่าใช้จ่ายที่มันลดลงนะครับ ก็คือรายได้เนี่ยยังเท่าเดิมแหละ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้กำไรจากดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของกำไรที่เกิดจากค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริการเนี่ยกลับลดลงมาถึง สิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็น่าจะเกิดจากคนเข้ามาใช้บริการลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้กำไรในส่วนนี้ลดลงมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กำไรสุทธิของหุ้น BBL ลดลงมาด้วยนะครับในปีนี้ โอเคครับ อันนี้ก็คือในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ ในไตรมาส สี่ ปี หกสาม แล้วก็ของทั้งปี หกสาม ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ เรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะในปี หกสาม นะครับ ก็อยู่ที่ สามล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดหกแปด ล้านบาทนะครับ ก็คือ สามล้านล้านแปดแสนนั่นแหละครับ คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ ก็คือ สามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดห้าห้า ล้านบาท ซึ่งในส่วนของหนี้สินรวมนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นหนี้สินที่เป็นหนี้เงินฝาก หนี้เงินฝากนะครับ ก็อยู่ที่ สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสองจุดหกสอง ล้านบาท นะครับ แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านบาท ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับ สินทรัพย์รวมในปี หกสาม ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้เงินฝาก สิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าการที่เงินฝากมันเพิ่มขึ้นมานะ ธนาคารก็จะเอาเงินฝากนี้นะครับ ไปลงทุนต่อ ทำให้เกิดผลกำไรออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงิน ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของค่า พี อี ณ ปัจจุบันนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสามแปด เท่านะครับ ถ้าคิดจากกำไรที่เกิดขึ้น แล้วก็ราคาในปัจจุบันนะ ในส่วนของค่า พี บี วี นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม เท่า ก็ถือว่าค่า พี บี วี ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ค่า พี อี เนี่ยโดยรวมก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่พอสมควร แล้วก็อัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ราคาของหุ้น BBL ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ในมุมมองของกราฟเทคนิคเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับภาพรวมของกราฟเทคนิคเนี่ยก็ยังมองว่าหุ้น BBL นะครับยังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับ ยังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่ เพียงแต่ว่าณตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น BBL ก็อยู่ในกรอบของการไซด์เวย์นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทางนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ณ ตอนนี้ราคาของหุ้น BBL เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเลือกขึ้นไปต่อ หรือว่าเลือกที่จะกลับตัวลงมาก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับ มองว่ามีโอกาสที่จะเลือกลงมาค่อนข้างเยอะกว่าเลือกที่จะขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาก็เหมือนกับว่าขึ้นมาชนแนวต้านที่สำคัญแล้ว แล้วก็เหมือนจะไปต่อไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมีการย่อลงมาด้วยแล้วก็ถ้าเราดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ ในกราฟรายสัปดาห์ เราก็จะพบว่าเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ขึ้นไปชนตรงโซน Overbought แล้วก็ มีแนวโน้มที่มีการปรับตัวลงมาด้วยนะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ว่าราคาของหุ้น BBL ก็น่าจะมีการปรับตัวลงมา ซึ่งผมมองแนวรับที่น่าสนใจนะครับ เอาไว้ตรงบริเวณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ซึ่งตรงบริเวณนั้นนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เนี่ย จะอยู่ตรงเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ พอดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟรายวันเนี่ย เราก็จะพบว่าตรงบริเวณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเนี่ย ก็จะเป็นตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันพอดี ดังนั้นนะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองก็เลยมองว่าณตอนนี้ถ้ายังไม่มีหุ้น BBL อยู่ในมือนะครับ คิดว่ารอให้ราคาของหุ้นเนี่ยสามารถเลือกทางให้ได้ก่อนนะครับ เราค่อยตามเข้าไป ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปต่อเนี่ยก็ค่อยตามเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาเนี่ยก็ค่อยลงมาซื้อในจุดที่เป็นแนวรับที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของใครของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมละกันเนาะ โอเค สำหรับหุ้น BBL ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ